วันนี้พานักเรียนมา
มารยาทไทยสองคน
ประกวดมารยาทไทยค่ะ
อ่ามารยาทไทยนะคะมาข้างหน้า
ไหนเนี่ย เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยตื่นเต้นนะ
ไม่ค่อยตื่นเต้น คิดว่าโอเคไหม คิดว่าโอเคไหมคะ อ่างั้นไปทานข้าวกัน โอเคทำผลงานได้ดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ โย อ่าหยิบข้าว หยิบข้าวเลยลูก หยิบข้าวเลย ไปนั่งทำไมไม่ไปนั่งทานตรงเก้าอี้กันล่ะลูก ดู <laughs> วิธีการมาแข่งไปกินข้าวกันแบบนี้ อ่ะไปนั่งตรงโน้นเลยลูกไป เดี๋ยวเรานี้ก่อนนะคะว่าไงจ๊ะ สวัสดีค่ะ
มียูทูบไหมอ่ะดูอยู่ในโรงอาหาร
อ๋อเหรอคะไปก่อนโอเค
โรงอาหารน้องผมใจไปไหนคะ
ไปเรียนค่ะ ไปโรงเรียนค่ะ ค่ะโอเค โอเค thank you I love you I love you โอเค ขอทานข้าวก่อนนะ ค่ะ โอเคเอาขอถ่ายรูป อ๋อครับครับครับอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปอ่าถ่ายรูป โอเค เอาใส่แมสก่อน มาใกล้ครูใส่แมสให้เรียบร้อยก่อน โอเค โอเค อ่ะ อ๋อ อ๋อ หนูอยากเข้ากล้อง ฮะ โรงเรียนบางมดครับ ครับ ใส่แมสก่อน ใส่แมสก่อน บ๊ายบาย เขาอยากถ่ายด้วยอ่ะ นี่สามร้อยหกสิบองศานี่เห็นหมดเลย โอเค เห็นทุกคน เห็นทุกคน เอาเอาเดี๋ยว เดี๋ยวชนพี่เขาพี่เขากินมาม่าอยู่ลูก หาอยากถ่ายรูป เอ้ย นั่งนั่งกินดีๆนั่งกินดีๆระวังเรา
ที่ผมดู
เอาอยากให้พี่ผมดู โอเค เอา โอเค อ่ะเห็นทุกคนเลย อ่ะถ่ายยาอ่ะหนึ่ง อ่ะนี่ถ่ายรูปด้วยแม่ อ่ะโอเค
ให้พี่ผมดู
เอ๊เนี่ยอ้าว อ้าวนี่เออโอเคอ้าว อ้าวเอ๊ โอเค เห็นเห็นเห็นไม่ต้องปีนไม่ต้องปีน อ้าวไป โอเค bye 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 เอาเอาไหนมามา ชื่ออะไรนะชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ ชื่อเล่นชื่ออะไร อืม เบลล่าเหรอ อ๋อ อ๋อ ครูเขาเห็นทุกคน โอเค ไป บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เซ็นไม่เซ็นแล้วเนี่ยเนี่ยโบกมือบ๊ายบายค่ะกล้องนี่เนี่ย เออ นี่บ๊ายบาย บาย ลงลงลง
หนูจะได้ติดไหม
เอ้ย อ่าอ่าอ่าโอ้อ่ะ โอเค อ่ะบ๊ายบาย ไปกันได้แล้ว ไปกันได้แล้ว ใส่แมสด้วย ไปกันได้แล้ว ใส่แมสด้วย ไปไป ครูทำอะไรมาให้ลูก ทำอะไรเอ่ยอันไหน ฝากให้พี่ถูกใจใช่ไหมคะ อ้าว แล้วฝาก มีอะไรฝากบอกพี่ถูกใจไหม รักพี่ถูกใจ อันนี้ลิปสติกเหรอคะ พี่ถูกใจไปทาปากไหม
ลิปสติกยางลบ
อ๋อ ลิปสติกยางลบ โอเคจ้า อ้าว ได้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 โอเค อ่ะ มา เออสองสาม โอเค โอ้ อ่ะ จ้า อ๋อ ถูกใจอยู่ปออะไรนะ
ปห้าทับสี่
โอ้อยู่ปห้าทับสี่ จริงเหรอ เคยเห็นถูกใจเปล่า เอ้ย ไปตามหาถูกใจนะ ถูกใจอยู่ปห้าทับสี่
แล้วด้วย
โอ้ เอ อยู่โรงเรียนไหนนะ ให้ทาย ลองไปตามหาพี่ถูกใจดูนะ อ้าวมาอีกหนึ่งกลุ่มอ้าว นี่อ้าวไปโบกมือบ๊ายบายอ่าถ่ายคลิปโอเค ไม่แจกลายเซ็นอันนี้ถ่ายคลิปอ้าวโอเคบ๊ายบาย อ่าบ๊ายบาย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  เห็นเห็นเห็นทุกคนไม่ต้องยื่นมาใกล้ลูก เดี๋ยวมือเป็นแม่นาค มันกล้องสามร้อยหกสิบองศาเห็นหมดทุกคนลูก อ่ะบ๊ายบายไปไปเรียนได้แล้วลูกไปเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน